สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาดูกัน ยายสั่งอะไรมา ให้มาดูกัน มาจากสวน ผมกระเซอะกระเซิงอยู่นะคะ <laughs> พอดีเห็นไปรษณีย์มา รีบไปเอาของ ยายสั่งอะไรมา เดี๋ยวมาดูกัน สั่งมานะคะ อันนี้สั่งมาจากเยอรมันนี่แหละ ไม่ได้มาจากเมืองไทย ให้เหนื่อย วิ่ง วิ่งไปรับพัสดุแล้วก็ทำงานในสวนด้วย แดดร้อน เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อย เดี๋ยวมาดูกัน แทนแทนแทน สั่งอะไรมา <laughs> ความสวยความงามเพื่อบำรุงสุขภาพ ให้ติดใจ โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย ให้มาเยอะแยะเลยเพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้โห เดี๋ยวพาไป FC ไปชมวิวในสวนอีกเดี๋ยวนี้แหละ กาแฟ กาแฟ ติดกาแฟแล้ว จากคนไม่เคยกินกาแฟ กินไปกินมาติดกาแฟ อันนี้คอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนให้แฟนยายกิน กินไปเขาก็บอก วันนั้นแฟนยายเจ็บหัวเข่าเนาะ ก็เลยให้แกกินดู แกบอกว่าดีขึ้น ก็เลยเอามาเพิ่มห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งมี 10 ซองนะคะ ส่วนอันนี้อะไรเนาะนี่ โอ้ นี่แหละอะไรนะ เขาเรียกอะไร ดีท็อก ดีอะไรนะ ล้างลำไส้ ไฟเบอร์ ไฟเบอรี่ โอ้ สารพัดเลย อะไรก็ไม่รู้นี่ มีสตรอเบอรี่ มีแบล็คเบอรี่ มี โอ้ สารพัดเลยอะ เจ็ดอย่าง อ๋อ มันมีเจ็ดอย่าง นี่รูปเขา เจ็ดชนิด ไฟเบอร์ มีสตรอเบอรี่ มีบลูเบอรี่ มี อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อย่าให้ยายพูดเลย อันนี้มันคืออะไรอ่ะเนี่ย อันนี้มันคืออะไร ดีเน็ก โอ้ อะไรเขาแถมมาให้ยายแน่ๆเลย แสดงว่าเขาแถม อันนี้อะไร อันนี้ เดี๋ยวลองกินดูนะคะ นี่แหละ มีแต่คนบอกยาย ยังไม่พูดก่อน เดี๋ยวขอกินก่อน โอ้ ยายกินหมดไปสอง เพิ่งกินหมดไปสองห่อนะ อันนี้ยายสั่งมา 10 ห่อ เดี๋ยวมารอ เดี๋ยวมาดูกัน เอา <laughs> ถ้วยเซ็ตยาย เอ้ย ไป ดงดอกไม้ โอ้ย ฟินแท้เพื่อนๆ แต่วันนี้ทำไมแดดมันร้อนจัง เหมาะกับการกินกาแฟนะ ต้องอากาศแบบพอดีพอดีนะเพื่อนๆ เฮ้ย เข้าท่า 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 อ้าย โอเค โอเค เนาะ ห่อหนึ่งมี 10 ซองนะคะ ยายสั่งมา 10 ห่อ ห่อหนึ่งมี 10 ซอง เราค่อยมาดูกัน มา นี่แหละ ของดีเพื่อสุขภาพนะคะ อายุมากแล้ว แต่ก่อนไม่เคยแบบว่า ยายนะ ครีมเคริมก็ไม่ได้ทาเนาะ เห็นไหม ยายบอกอยู่เสมอ ถ้าเป็น FC ยายจะรู้ว่ายายไม่ได้ทาคงทาครีมอะไรหรอก ทีนี้ก็มีคนเขาก็บอกว่า เออเนาะ อายุมากแล้วเนาะ เราก็หาอะไรมาบำรุงสุขภาพนะ เออ อย่าพูดต่อ ยายก็ไม่รู้นะ นี่มันเยอะมากเลย เห็นไหมเนี่ย เห็นแต่รูปก็คิดว่ามันดีแหละเนาะ เออ มันอันนี้นิดอันนั้นหน่อย อันนี้นิดอันนั้นหน่อยนะ 36 ชนิดเนี่ย เหมือนบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ กาแฟ 2 in 1 อันนี้มันไม่ใช่ 2 in 1 มัน 36 in 1 นะ 36 อย่างในหนึ่งซองนี่ มีเห็ดหลินจือ มี โอ้ นี่ กูดเบอรี่ก็มี โอ้โห ใครอยากกิน มีกูดเบอรี่ มีขิข่า มี โอ้ เนี่ยมันต้องอ่านในนี้ โอ้ เยอะแยะ เดี๋ยววันไหนว่างจะมาบรรยายให้ฟัง นี่ 36 อย่าง ครีมเทียมน้ำมันรำข้าว กาแฟอาราบิก้า อีลู <laughs> เออ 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 โอ้โห สามารถชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น โอ้ เจ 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 เจด้วยนะ เจ แล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วย เออ โอ้ย อิสลามกินได้ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า มีเห็ดหลินจือ โอ้ย เห็ดแบบนี้ที่ยายเห็นนี่ นี่เห็ดที่ยายไปเก็บเจอ โอ้ ถ้ามีถั่ว อู้ ไม่ต้องมีโสม โอ้ย ไม่ต้องพูดมากละ 36 ชนิดในห่อเดียวกัน เออ ก็คุ้มอยู่เนาะ เออ คุ้มพอกินอยู่ สำหรับคนแบบยายๆ นี่แหละ แบบกิน เหมือนกับว่ายายกินแต่แบบอาหารเดิมๆ อะเนาะ อะไรนะ แต่ว่าพวกอย่างนี้อย่างนี้ยายก็กินในสวนมั่งแหละ แต่ว่าเราก็กินไม่ได้ครบทุกอย่างเนาะ เห็นไหม เห็ดหลินจงหลินจืออะไรนะ พวกกูดเบอรี่ แบล็คเบอรี่อะไรยายก็กินอยู่แล้ว อันนั้นเห็นไหม มีแต่คนบอกว่า เออ ทำไมหน้ายายสวยผ่อง ก็ยายมีผลไม้ในสวนกินเนาะ แต่ว่า เออ ก็อันนี้มันก็บางอย่างยายก็ไม่มีเนาะ เออ ก็เข้าท่าอยู่เนาะ พอรุ่นอยู่ เพื่อสุขภาพเราเนาะเพื่อนๆ 36 in 1 <laughs> เนาะ เพื่อสุขภาพสำหรับยายเนาะยายเป็นคนกินกาแฟไม่เป็นเนาะเออกินวันละห่อก็วันละห่อเออตอนนี้มีเยอะแล้วอาจจะกินเป็นวันละสองห่อกินได้ละหลายอยู่ต่อวันสามสี่ห่อก็กินได้เออนอนหลับสบายอยู่นะ ถ้ากาแฟธรรมดายายกินแล้วใจสั่นแล้วนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้โอเคปะเดี๋ยวยายว่างๆเดี๋ยววันไหนยายจะพาไป เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเด้เดี๋ยวจะพาไปชมกินกาแฟในดงดอกไม้อุ้ย เนาะ